นักเรียนชั้นม สอง โรงเรียนสันติราชวิทยาลัยกำลังทำน้ำยาอเนกประสงค์หลังดูวิดีโอสาธิตวิธีทำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีของครูจรรยา ธนะนิมิตรครูดีเด่นรางวัลคุรุสภาสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูจรรยาเล่าว่าสอนวิชาเกษตรเป็นหลักภายใต้การเรียนรู้แบบโครงงานซึ่งบูรณาการกับทุกวิชาเน้นการสอนทำผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนเช่นเกลือหอมน้ำยาซักผ้าโดยมุ่งหวังให้เด็กคิดประดิษฐ์สิ่งใหม่จนได้เผยแพร่วิธีการสอนผ่านทางรายการครูมืออาชีพโทรทัศน์ครูเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ซึ่งการเรียนการสอนแบบโครงงานของครูเนี่ยที่ได้รับการถ่ายทอดไปทางรายการโทรทัศน์ครูแล้วนำไปเป็นสื่อการสอนให้กับครูทั่วประเทศนั้นจะเป็นเรื่องของ โครงงานเกษตรปลอดสารอาหารปลอดโรคพลโลกปลอดภัยก็เน้นในเรื่องของการให้เด็กได้รู้จักคิดเองทำเองแล้วก็ คิดประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์
นอกเหนือจากงานสอนวิชาเกษตรครูจรรยายังเป็นหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและที่ปรึกษาเครือข่ายจิตอาสาชาวเลือดหมูดำที่มีกิจกรรมอาสาต่างๆอย่างนักเรียนกลุ่มนี้ที่กำลังทำสมุดบันทึกทำมือสู่ธรรมะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสมุดบันทึกทำมือสู่ธรรมะเล่มนี้ค่ะที่น้องๆกลุ่มอาสาทำร่วมกับครูจรรยาค่ะภายในสมุดก็จะมีหน้าว่างๆให้บันทึกรวมถึงมีธรรมะสอดแทรกให้ได้อ่านด้วยค่ะหลังจากนี้นะคะสมุดเหล่านี้ก็จะนำไปมอบให้กับนักเรียนในโรงเรียนรวมถึงชุมชนต่างๆด้วยค่ะ นักเรียนกลุ่มนี้บอกว่าอยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จึงเข้าร่วมกลุ่มเพราะนอกจากได้บุญแล้วยังรู้จักการเสียสละการแบ่งปันซึ่งเป็นสิ่งที่ครูจรรยาสอนอยู่เสมอและไม่เคยเลือกปฏิบัติกับนักเรียน เช่นเดียวกับกลุ่มหน้ากากเปลือยหนึ่งในองค์กรภายนอกที่ครูจรรยาประสานงานเพื่อร่วมกันส่งเสริมศักยภาพเด็กในการทำละครอาสาบอกว่าครูจรรยาเป็นผู้ที่ทุ่มเทให้กับนักเรียนอย่างแท้จริง
อาจารย์จรรยาเป็นอาจารย์ที่ทุ่มเทมากนะครับในการทำงานคืออาจารย์ไม่ได้เพียงแต่ทำงานร่วมกับเราอย่างเดียวแต่อาจารย์ได้ถอดบทเรียนและกระบวนการวิธีคิดการทำงานของ ตัวทีมหน้ากากเปลือยผ่านเยาวชนกับตัวเยาวชนในโรงเรียนสันติราษฎร์ด้วยคืออาจารย์จะคอยมาดูแลว่ากระบวนการที่ทำเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายขนาดไหนแล้วก็ตัวนักเรียนได้อะไรจากการทำบ้างแล้วอาจารย์เขาก็จะนำกระบวนการที่เราฝึกฝนเนี่ยกับตัวนักเรียนไปถอดบทเรียนแล้วก็ ต่อยอดให้กับตัวเยาวชนรุ่นใหม่
แต่พื้นฐานขึ้นมาจนพอเป็นแล้วก็ให้เราไปบอกต่อสอนต่ออย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเขาให้คำปรึกษาที่ดีค่ะแล้วก็ อาจารย์จะคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดตลอดค่ะ
ที่ดีครับผมเขาไม่ว่านักเรียนจะเป็นแบบไหนเขาก็สอนนักเรียนได้เสมอครับผม ไม่ว่านักเรียนจะแย่จะแบบนิสัยไม่ดีแค่ไหนครูเขาก็สอนนักเรียนด้วยครับได้หมดครับผมเขาสอนนักเรียนด้วยใจครับผม
ครูจรรยาฝากถึงครูรุ่นใหม่ที่แม้จะเก่งวิชาการและงานสอนแต่ยังพบว่าบางคนไม่รอบรู้และไม่มีวิธีสื่อสารเพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านคุณธรรมมากนัก
สองหนึ่ง ก็เยอะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีเหมือนกัน เรากลับมาบ้าง ใหม่เนี่ยน้องๆครูรุ่นใหม่ที่เขาได้รับการ เรียนรู้มาเนี่ยเก่งเท่าที่ครูเห็นนะเก่งวิชาการเก่งในเรื่องการสอนแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจมากเลยในเรื่องการสอนแต่ครูมองที่เป็นห่วงก็คือเขายัง ประสบการณ์น้อยหรือยัง ไม่รอบเพราะไม่รอบไม่รอบรู้ในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม
ครูจรรยาเดินเข้าสู่วิชาชีพครูตามความคาดหวังของครอบครัวซึ่งไม่ใช่แรงบันดาลใจตั้งแต่เด็ก แต่ในที่สุดกลับกลายเป็นความรักความผูกพันตั้งแต่เริ่มทำหน้าที่ครูเพราะเห็นศิษย์นำทักษะชีวิตคำสอนไปใช้ดำเนินชีวิตซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจที่สุด ณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหงส์ ที เอ็น เอ็นยี่สิบสี่
แบบนี้มาแล้ว เราอบรมในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
รายงาน